สวัสดีครับ คลิปนี้แอดขอแวบมารีวิวหนังที่ไปดูมาหนึ่งเรื่องล่าสุด นั่นก็คือ Aquaman and the Lost Kingdom Aquaman กับอาณาจักรที่สาบสูญด้วยความเป็นหนังปิดฉากจักรวาล DCEU ที่เดินทางมาอย่างยาวนานร่วม 10 ปี นับตั้งแต่ Man of Steel ปี 2013 นับจากนั้นหนังในจักรวาลนี้ก็ถูกสร้างออกมาเรื่อยๆ ดีบ้าง แป๊กบ้าง ทำเงินบ้าง เจ๊งบ้าง ก็ปะปนกันไป แต่ถ้ามองในภาพรวมก็ต้องยอมรับว่า DCEU ค่อนข้างจะเจอวิบากกรรมและหนทางที่ขรุขระไม่น้อย จนสุดท้าย Warner กับ DC ตัดสินใจที่จะรีเซ็ตใหม่หมดและปิดจบที่ Aquaman and the Lost Kingdom ก่อนเปลี่ยนผ่านสู่จักรวาลใหม่ในชื่อ DCU หรือ DC Universe ภายใต้วิสัยทัศน์ของเจมส์กัน ซึ่งตรงนั้นเราก็ต้องมาว่ากันอีกทีว่า DCU จะออกมา work กว่า DCEU ไหม โดยหนังเรื่องแรกที่จะเปิดจักรวาลใหม่ก็คือ Superman Legacy ของผู้กำกับเจมส์กันนั่นเองครับ ส่วน Aquaman and the Lost Kingdom ที่แอดเพิ่งไปดูมาก็อย่างที่ทุกคนทราบ มันคือหนังภาคต่อของ Aquaman ปี 2018 หนังทำเงินระดับพันล้านของ DCEU แน่นอนว่าความคาดหวังของคนดูมันมีอยู่แล้วในตอนที่ประกาศสร้างภาคต่อ แต่ไปไปมามาระหว่างทางหนังกลับเจอแต่ปัญหารุมเร้าไม่จบไม่สิ้น ทั้งเรื่องของปัญหานักแสดงอย่างเอมเบอร์เฮิร์ดการปรับบทการถ่ายซ่อม จนทำให้หนังต้องเลื่อนฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ท้ายที่สุดหนังก็เข้าโรงเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งแอดก็ไปดูมาวันแรกบนจอยักษ์ IMAX ส่วนความรู้สึกของแอดหลังจากที่ได้ดูมาแล้วจะเป็นยังไง ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ Aquaman and the Lost Kingdom เล่าเรื่องราวของ Arthur Curry หรือ Aquaman ซูเปอร์ฮีโร่ราชาแห่งแอตแลนติส เขากลับมาในฐานะราชันผู้ปกครองและปกป้องอาณาจักรทั้ง 7 รวมถึงหน้าที่ของคุณพ่อมือใหม่ แต่แล้ว Black Manta คู่ปรับเก่าของ Aquaman มันกลับมาล้างแค้น แถมยังได้ครอบครองวัตถุโบราณอย่างตรีศูลสีดำที่เขาได้มาจากอาณาจักรสาบสูญ ตรีศูลนี้ได้มอบพลังอันยิ่งใหญ่สุดชั่วร้ายให้กับเขาเมื่อศัตรูแข็งแกร่งเกินต้าน อควาแมนจึงต้องหันหน้าไปหาน้องชายต่างมารดาอย่างออม เพื่อร่วมมือกันปกป้องอาณาจักร ครอบครัวและโลกใบนี้ให้ปลอดภัย หนังกำกับโดยเจมส์วาน นำแสดงโดยเจสันโมโมอา รับบทอาร์เธอร์เคอรีหรือ Aquaman แพทริกวิลสันเป็นออม ยายาอับดุลเมทีนที่ 2 ในบทแบล็กแมนตา เอมเบอร์เฮิร์ดเป็นเมรา นิโคลคิดแมนเป็นแอตแลนนา แรนดัลพาร์คเป็นด็อกเตอร์สตีเฟนชิน และนักแสดงสมทบทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าอีกมากมายครับ ก็ต้องบอกตรงๆก่อนว่าเรื่องนี้มีทั้งชอบและไม่ชอบนะครับสำหรับแอดนะ สิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยก็คืองานสร้างครับ ยังคงรักษามาตรฐานงานสร้างในระดับที่ภาคแรกทำไว้ได้อย่างดีเยี่ยม CGI ตระการตาเหมือนเดิม ถึงแม้ฉากรบมีไม่เยอะเท่าภาคแรก เพราะต้องเน้นไปที่การเดินทางสไตล์คู่หูของสองพี่น้องซะเยอะ แต่ภาพรวมงาน CG ก็ยังคงเป็นพระเอกของหนัง ไม่ว่าจะเป็นฉากใต้น้ำบนบก ทะเลทราย และป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์แปลกๆ โดยรวมทำได้ดีเลย และเท่าที่แอดไปหาข้อมูลมา ได้ข่าวว่าภาคนี้ผู้กำกับเจมส์วานได้สร้างฉากใต้น้ำด้วยเทคนิคพิเศษแบบใหม่ ทุกซีนที่นักแสดงอยู่ใต้น้ำคือเนียนกริบสมจริง แต่ก็ยังคงความแฟนตาซีอยู่ สิ่งที่ชอบต่อมาก็คือการแท็กทีมระหว่างสองพี่น้องคู่หูคู่กัดอย่าง Aquaman กับออม ที่รับบทโดยเจสันโมโมอาและแพทริกวิลสัน คือแอดไม่รู้ว่าปัญหาของเอมเบอร์เฮิร์ดทำให้หนังต้องปรับบทไปขนาดไหนนะ เพราะนั่นมันเป็นปัญหาภายในอะเนาะ เราไม่สามารถรู้ได้ แต่ถ้าปัญหานั้นมันทำให้หนังต้องปรับบท แล้วมาเล่นประเด็นของการผจญภัยสไตล์พี่น้อง ซึ่งถือว่าเป็นการแก้โจทย์ที่ดี และได้ผลลัพธ์ที่ไม่น่าเกลียดเลย เจสันโมโมอากับแพทริกวิลสันทำให้หนังมีชีวิตชีวาครับ พวกเขาช่วยขับเคลื่อนบทหนังที่มีปัญหามาตั้งแต่ต้น ให้เดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และมีจุดยึดเหนี่ยวที่ทำให้คนดูไม่เกิดอาการง่วงเหงาหาวนอน ไม่ว่าจะเป็นมุกตลกสไตล์ทอกับโลกิ ความฮาสไตล์โบบะและความเพี้ยนของเจสัน ส่วนแพทริกวิลสันเขาทำให้ออมกลายเป็นตัวละครที่คนดูน่าจะหลงรักได้ง่าย เขาสร้าง character นิ่งๆ เพราะพื้นฐานของออมก็ยังคงเป็นตัวละครที่มีปม แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องต่อสู้กับความบ้าระห่ำและความฮาแบบไม่หยุดหย่อนของพี่ชายอย่าง Aquaman มันก็เลยกลายเป็นคู่หูจำเป็นที่ทำให้หนังสนุก ตลก และสร้างสีสันให้กับหนังได้เป็นอย่างดี สิ่งที่แอดชอบสุดท้ายก็คือการผสมผสานแนวภาพยนตร์ที่หลากหลายครับ Aquaman and the Lost Kingdom ไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่จ๋าขนาดนั้นนะ ถ้ามองแบบองค์รวมนี่มันหนังผจญภัยหนึ่งเรื่อง ที่มีทั้งซูเปอร์ฮีโร่ใต้น้ำ ความสยองขวัญเล็กๆ สไตล์เจมส์วาน ความเป็นหนังดราม่าครอบครัว หนังแอคชั่น หนังแฟนตาซีที่มีกลิ่นของ The Lord of the Ring อยู่เบาๆ นี่คือทั้งหมดที่หนังยำมาให้เราดู โดยอยู่บนพื้นฐานของความดูง่าย ย่อยง่าย เข้าใจง่าย และไม่ซับซ้อนอะไร เป็นหนังป๊อปคอร์นบล็อกบัสเตอร์ที่ดูสนุก ใครๆก็ดูได้ นี่คือทั้งหมดที่แอดชอบครับ มาว่าถึงสิ่งที่แอดไม่ชอบกันบ้าง มีอยู่อย่างเดียวเลยครับ นั่นก็คือการปรับบทหนังจากดราม่านักแสดง ซึ่งทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมามีรอยแผล มีความกระท่อนกระแท่น ตัดต่อโดดไปโดดมา ไม่ smooth และสะดุดอยู่หลายจังหวะ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือบทเมราของเอมเบอร์เฮิร์ดที่มีข่าวว่าถูกตัดออกไปเยอะ ซึ่งเท่าที่ได้ดูในหนังถามว่าเธอโผล่มาเยอะไหม ก็ต้องบอกว่าออกมาเรื่อยๆครับ แต่จังหวะที่ออกมานี่สิ มันดูโดดและขาดหายในส่วนของบทพูดและการกระทำอย่างเห็นได้ชัด รู้เลยว่าตัวหนังฉบับดั้งเดิมเมราน่าจะเป็นตัวละครสำคัญมากในหลายๆซีน ที่เป็นจุดพลิกผันของเรื่องราว แต่พอมีเรื่องดราม่าจนทำให้ผู้สร้างต้องตัดเวลาของเธอออกไป กลายเป็นว่าทุกฉากที่เธอปรากฏตัว หนังจะมีรอยสะดุดแปลกๆตลอดเวลา น่าเสียดายนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาตรงนี้ หนังน่าจะกลมกล่อมและสมบูรณ์แบบในแง่ของอารมณ์ร่วมมากกว่านี้ แต่ยังไงซะภาพรวมของ Aquaman and the Lost Kingdom ก็ยังคงเป็นหนังที่เต็มไปด้วยความบันเทิง ดูเอาสนุกดูเอามันได้ ซึ่งแอดเชื่อว่าคนดูหนังส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบภาคนี้อยู่ในระดับหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวนะ ถ้าให้แอดเลือก แอดก็ขอเลือกภาคแรกอยู่ดี ภาคแรกมันคือความบันเทิงที่สมบูรณ์แบบและครบรสกลมกล่อมมากกว่า ดูซ้ำได้แบบไม่น่าเบื่อด้วย แต่กับภาคนี้ดูจบแล้วก็จบกันนะ ไม่ได้รู้สึกว่า โห สนุกจังเลย อยากดูซ้ำอีกหลาย ๆ รอบอะไรขนาดนั้นอ๋อแล้วก็ด้วยความที่หนังถ่ายทำด้วย IMAX โดยเฉพาะ แอดก็แนะนำให้ดูบนจอ IMAX แหละ เพราะสัดส่วนมันใหญ่โตและคุ้มสุดแล้ว แต่นิดนึงอย่าคาดหวังความสามมิติให้มากนะครับ 3D ของหนังเรื่องนี้จะเน้นไปที่ความชัดลึกชัดตื้น มิติของภาพมากกว่า ไม่ได้เน้นไปที่ภาพพุ่งทะลุจอ ใครคาดหวังว่ามันจะพุ่งตาแตกอาจจะผิดหวังนะ โดยรวม Aquaman and the Lost Kingdom Aquaman กับอาณาจักรสาบสูญแอดให้ที่ 7.5 เต็ม 10 ครับ เป็นหนังที่ไม่ได้perfect แต่ก็ยังดูสนุกและเต็มไปด้วยความบันเทิง แต่ถ้ามองในแง่ของหนังที่ทำหน้าที่เป็นภาพยนตร์ปิดจักรวาล DCEU ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ายังปิดได้ไม่ยิ่งใหญ่และตราตรึงใจมากพอครับ หนังมีmid credit หนึ่งตัวรอดูได้ไม่เสียเวลา พอให้ได้ขำแต่ก็แอบเป็นมุกที่สยองอยู่เบาๆเหมือนกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ หรือถ้าใครไปดู Aquaman and the Lost Kingdom มาแล้ว คิดเห็นยังไงรู้สึกเหมือนกับแอดไหม ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย